เพราะเป็นคืนที่หกของงานนะ
หลวงพ่อพัฒน์ ประทานพร
เรามาร่วมกันอนุโมทนา
สิ่งใดที่วอนได้สม
ร้อยบาทรับวัตถุมงคล
สมหวังถึงลาภลาภไหลกลับ
หรือท่านจะทำตามอัธยาศัย
ให้สมหวังกับเจตจำนงทุกคนทุกท่านนะครับ
เชิญทุกท่าน มาได้ จุดนี้ยังพร้อมที่จะน้อมรับศรัทธาสาธุชนที่เคารพทุกท่านมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพเขาบอกว่ามาจับเป็นเจ้าของมาจองเป็นเจ้าภาพ
ท่านที่ ไปดนตรีมานะครับขอความกรุณานะครับอย่าเดินผ่านแล้วลงบันไดมา
ในการสร้างบุญสร้างกุศล
ถือลงไปก่อนอ่านข้างล่าง
ลานเนื้อนาบุญ เชิญทุกท่านครับ มีโอกาสแล้ว
โอ้โหครับ
มาร่วมกัน
ถืออ่านเดินลงบันไดไปด้วย
จะมากจะน้อย
เดี๋ยวจะรวมบันไดวิหารเป็นขั้นเดียวกันนะ
ไม่ถึงร้อยไม่เป็นไร มาร่วมบุญกันนะครับ
ถ้าอ่านข้างล่างนะครับหรือจะอ่าน
ให้สูงขึ้นสูงขึ้น
เดินไปก่อนก็ได้ถืออ่านแล้วก็
ถ้าใครทำบุญเจ้าชู้จะสูงขึ้นสูงขึ้น
เดินลงมาเรื่อยๆโอ้ น่าสนุกลองใจ
ถ้าขาวก็สูงขึ้นสูงขึ้น
หรือหรือเปล่านะครับเดี๋ยว
ใครอยากจะสาวใครอยากจะสูง
อ่านข้างล่างนะครับจะเดินไปอ่านไป
ต้องมาอธิษฐานจุดนี้
อ่านอ่าน
หน้าเข้าโบสถ์โยม
เอออ่านแล้วก็บนก่อน
หน้าเข้าโบสถ์อธิษฐานซะก่อน
อ่านไปเดินไป
ทำบุญต้องอธิษฐานทำทานต้องตั้งใจจะมากจะน้อยไม่ถึงร้อยไม่เป็นไรเพราะเราตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาจากบ้านยังไงก็ต้องมาร่วมบุญเอาใส่ลงไปเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาเก็บขอให้รวยขอให้รวยด้วยบารมีหลวงพ่อพัดและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลานเนื้อนาบุญวัดศรีสำราญ แผ่บารมีรังสีฤทธิ์ปกปักรักษาบรรดาท่านสาธุชนทุกท่านให้มีแต่เก็บ
ครับเรียนครับ
อย่าเจ็บอย่าจน
สำหรับพระ เลย
อย่าได้ต่ำกว่าทุกคนอย่าได้จนกว่าใครก็มาร่วมกันนะครับ
จะ
มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพ
ได้เลยนะครับที่
ผ้าป่าลอยฟ้ามหากุศล
นะครับ
มาทำบุญเบื้องล่าง
ครับที่ดินเลยนะครับถ้าได้คน
สร้างกุศลเบื้องบน
แต่
ร้อยบาทรับวัตถุมงคล
เออมีแฟนคลับอยู่แล้วถ้า
ขุนพลพระเครื่อง ที่ได้รับการพุทธาภิเษกมาอย่างดีสมนาคุณ แต่ท่านที่มาร่วมบุญ
ทุก
กับพระป่าลอยฟ้ามหากุศล
บุญ
ในคืนที่หก ของงานประจำปี โอกาสดีจึงเป็นของท่าน ปีละครั้งเดียวที่วัดศรีสำราญราษฎร์บำรุงได้จัดงานประจำปีขึ้น
เราใส่
ให้สาธุชนได้เก็บเกี่ยวบุญกันเพราะฉะนั้นขอเชิญทุกท่านแวะเวียนเข้ามา แวะเวียนเข้ามาจุดนี้ จะมากจะน้อย ไม่ถึงร้อยไม่เป็นไร ศรัทธาสาธุชนที่จะมอบให้ กับลานเนื้อนาบุญแห่งนี้ก็มาอธิษฐานขอพร ขอความร่มเย็นขอความเป็นสุขเอาแม่ใส่ในพานเออขอบคุณขอรวย ด้วยบารมีรังสีฤทธิ์รวยทุกท่าน เชิญนะใครยังไม่ได้ร่วมผ้าป่าลอยฟ้า
ผู้ใหญ่พลสวัสดิ์ มาที่กองอำนวยการสักสิบนาที
โอเค อาจารย์เล็ก
ทีนี้
สุขา
บุญน้อย
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ทำหน้าที่ก่อน พี่ผู้ใหญ่มนต์สวัสดิ์
ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย
โฆษกจอมรักษา
เครื่องสังฆทาน
ในการเข้า
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์ จงโปรดรับเครื่องสังฆทานพร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ความกรุณาสักสิบนาทีครับ ทางนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
สังฆทานเรียนเชิญนะครับ
เพื่อประโยชน์
ชุดต่อไปเรียนเชิญได้เลย
เพื่อความสุข
ขับรถจะขึ้นมาเอง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
ประมาณสิบนาที
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ปิยชนทั้งหลาย
บรรดา
มีบิดามารดา
ครับอ้าว
ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหาย
เข้ามาเลยนะครับเข้ามาเลย
ครูครูบาอาจารย์เจ้ากรรมนายเวรพระภูมิเจ้าที่เจ้าของที่ของทางที่ข้าพเจ้าพักอาศัยอยู่ตลอดกาลเทอญ
ทางให้คนเดินผ่านหน่อยนะครับ
ครับนี่ประเคนของนะครับ
ท่านที่เข้าแถวนะ กระเถิบมาทางซ้ายมือนี่นะครับ
เชิญนะเตรียมประเคน
ให้มันพ้นแนวแนวแนวเดินนิดหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ ไม่ต้องถอดรองเท้านะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับเงยหน้าผากขึ้นเอียงแถวมาทางซ้ายมาทางพระป่าลอยฟ้านี่หน่อยนะครับ ให้คนเดินหลบไปทางด้านโน้นนะทางด้านเสียซ้ายโน้นนะครับ
ท่านได้รับแล้ว ครับ
อ่าเชิญนะครับ
ครับท่านได้
ทำบุญทำบุญพระป่าลอยฟ้าร้อยหนึ่งนะครับนี่หลวงพ่อโตแจกให้หนึ่งองค์นะครับ นี่นะครับ
สัญลักษณ์ของความร่มเย็นใครอยากพบกับความร่มเย็นพบกับความ
เชิญนะครับ เรามีพระแจกให้หนึ่งองค์นะครับ จากวัดระฆังนะฮะอ่าเชิญนะครับ
คนพระเครื่อง จะเป็นพระบูชาได้รับการพุทธาภิเษกมาอย่างดี โดยเกจิดัง
เงยหน้าผากขึ้นนะครับเงยหน้าผากขึ้นแล้วก็ ตั้งใจให้ดีนะครับให้เป็นกุศลเข้าไว้ระหว่างพระท่านเจิมคืนนี้กลับไปบ้านอย่าเพิ่งล้างนะครับ บริเวณที่พระเจิมให้คืนนี้กลับไปบ้านอย่าเพิ่งล้างอาบน้ำอาบท่าก็จริงแต่อย่าอย่าล้างตรงตรงหน้าผากปล่อยไว้คืนหนึ่งปล่อยไว้คืนหนึ่งนะครับพรุ่งนี้ค่อยล้างนะครับ เพื่อให้ซึมซับเข้าไปนะครับซึมซับเข้าไปในร่างกายเรานะครับ
ถวายวัด
อ่าเชิญเชิญเชิญนะครับ
ไม่มีที่ดินเป็นของตัวเอง
ถ้าป่าลอยฟ้าด้านนี้เชิญนะครับแล้วแต่จะศรัทธานะนั่น เอาเอาข้อสร้อยไปสร้อยไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งเส้นนะครับห้าสิบบาทสร้อยหนึ่งเส้นนะถ้าร้อยบาทก็พระ พระหนึ่งองค์อ่ะไปติดติดไปแล้วอ้าวนะครับได้แล้วได้แล้ว
ถนนคอนกรีต
เชิญเชิญนะครับเชิญ
ติดวัดติดโรงเรียน ตารางวาละบาทเดียวเชิญนะครับ กราบเรียนเชิญด้วยความเคารพ เราไม่มีที่ดินเป็นของตัวเอง
แวะเวียนเข้ามาได้เลยนะครับคืนนี้รองบวยแล้วนะครับคืนนี้รองบวยแล้วเหลือพรุ่งนี้คืนเดียวนะครับวันนี้มีโอกาสเวลาแล้วก็เชิญเชิญก่อนเลยนะครับอย่าพลาดประเดี๋ยวพรุ่งนี้มาไม่ได้จะเสียโอกาสนะถ้านั้นรีบทำเลยมีโอกาสมีเวลารีบทำเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องบุญกุศลอย่าผลัดวันประกันพรุ่งว่าพรุ่งนี้ฉันถึงจะทำนะ อย่าผลัดวันประกันพรุ่งอย่าลังเลใจนะครับ มีโอกาสมีเวลาแล้วเชิญได้เลยนะครับเงยหน้าผากขึ้นนะครับเงยหน้าผากขึ้นแล้วก็รับของขวัญของกำนันไปจากเจ้าหน้าที่นะครับยี่สิบบาทนะครับใส่ไปเลยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดให้กำไรก็หมดนะครับกำไรข้อมือก็หมดแล้วลอตเตอรี่ก็หมดแล้วเหลือแต่พระนะครับเหลือแต่พระให้ท่านนะครับทำหนึ่งทำบุญหนึ่งร้อยเรามีพระให้หนึ่งองค์นะครับ
ที่ได้ตรัสรู้
อ่าโยนเหรียญเสี่ยงทายถ้าเหรียญหมดไปแลกได้นะครับ
สองราศี
ไปแลกได้นะครับที่คุณลุงนะที่บูธขาวๆนั่นแหละครับ
เกิดของท่านได้แข็ง
ทางขวามือก็มาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆก็เชิญแวะนะครับเชิญแวะทำบุญพระป่าลอยฟ้าซะ อ้าวเจิมหน้าก็เรียงแถวเข้าไป เรียงแถวหนึ่งเรียงหนึ่งเข้าไปเลยครับเจิมหน้าเงยหน้าผากขึ้นนะ
การถวายสังฆทาน
อ่า
อุทิศส่วน
เจิมหน้าเชิญเลยครับเจิมหน้าเจิม
ผู้ที่ล่วงลับ
นะ
ครูบาอาจารย์อุปัชฌาย์
ครับ คเตปิคเตปิกิงกลนาคเตปิอหังปิตังชานามิชานามินะ
เจ้ากรรม
คเตปิคเตปิกิงกลนาอหังชาโทปิตังชานามิชานามิ
ไหนต้อง
นะ
ส่วนกุศล
คาถาป้องกันตัวนะครับ
เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยคือสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่
คาถาป้องกันตัวมีไว้ดีนะครับ
ไปเหยียบถูกเขาตายโดยไม่ได้เจตนา นั่นแหละ
ด้านนี้นะครับด้านนี้นะครับพระป่าลอยฟ้าด้านนี้นะครับ
จะรวย
ท่านทำบุญแล้วหรือยังนะถ้ายังเชิญแวะเชิญได้เลยนะครับอธิษฐานก่อน อธิษฐานก่อนนะครับ
เราไป
ทำบุญวันนี้แล้วอย่าขอให้มีโรคภัยเบียดเบียนนะ
แล้วต่อ
อาโลคยาปรมาลาภาสำคัญมากนะครับ
ไปถวายกันนอกเหนือจากนั้นก็มี
แถวนะครับ แถวเอียงซ้ายมาหน่อยนะครับเอียงซ้ายมาทางผมนี่หน่อยนะครับที่เข้าแถวเจอหน้าผาก เอียงซ้ายมาทางนี้หน่อยนะครับเพื่อว่า
สิ่งชั่วร้าย
จะผู้ใจบุญท่านอื่นจะได้เดินผ่านไปได้นะ
ที่ไอ้พวกสัมภเวสีทั้งหลายติดตามท่านมาจากโภคไหนภพไหน
เชิญนะครับพระป่า
สามารถที่จะเข้าใกล้ท่านได้
พระป่าลอยฟ้าเชิญด้านนี้เลยนะครับเจิมหน้าด้านโน้นนะครับ อ้าวเชิญนะครับเชิญเชิญเลยเชิญเลย
เช่นการทำบุญโลงศพ เป็นการสะเดาะเคราะห์
ห้าสิบบาทนะครับสร้อยสร้อยสร้อยของคอห้าสิบบาทพระหนึ่งองค์นะครับ ทำบุญให้กับวัดนะครับทำบุญให้กับวัด
งานเสร็จแล้วหลวงพ่อบังสุกุลแล้วก็เผามันไปให้หมดไอ้ความทุกข์ความ
หันหลังกลับมาหลังจากท่านโยนเหรียญเสี่ยงทายแล้วหันหลังกลับมานะครับ ทำบุญพระป่าพระเดี๋ยวนี้นะแล้วเหลือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งท่านท่านทำวันนี้แล้วท่านก็จะไม่เสียโอกาสถ้าไปทำวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านมาไม่ได้ท่านก็จะเสียโอกาสไปอีกหนึ่งปีเต็ม นะหันหลังกลับมาเลยนะครับ ทางนี้ฮะใส่ไปในในพานนั่นแหละหนู ขอบคุณมากขอให้โชคดีนะครับกำไรข้อมือก็หมดแล้ว นะฮะกำไรข้อมือแถมให้ก็หมดแล้วท่านก็รับ